ค่ะ ก่อนเข้าไปรับชมคลิปดีๆ เมียช่างฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เมียช่างลงคลิปทุกวันเลยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตรงปกเลยค่ะ
ครับ ก็จากตัวนี้จะมาเปลี่ยนหลอดแลมนะครับ ก็ของเดิมไหม้ดำเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าหลอดตัวนี้มันเป็นแลมบอกเฉยๆแต่ทีนี้จะมาติดสวิตช์ ปิดเปิดด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟด้วยนะครับ มาดูวงจรเลยครับ ตัวนี้จะมีวงจรให้ด้วยเลยนะครับ ตัวนี้วงจรก็คือ ข้างบนสัญลักษณ์จุดนะครับ จุดคือ on นะครับ กดอย่างนี้คือ on นะครับ
เดี๋ยวนะให้ทองเอาใหม่โอเค
นี่นะครับ กดอย่างนี้คือ on ถ้าอย่างนี้คือ off นะครับ ส่วนขา1 2 3ก็ให้ดูจากสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ มาตรฐานนะ บางตัวจะไม่มี1 2 3นะครับ ก็ไล่สัญลักษณ์ตามนี้เลยนะครับ เข้านี้เป็น N นะครับ ฝั่งนี้เป็น L นะครับ NL ตัวออกนี่คือตามลูกศรเลยนะครับ เป็นใช้งานนะครับ เป็นมอเตอร์ เป็น power อะไรก็ตามนี้นะครับ สัญลักษณ์ออกนะครับ ตัวนี้ก็คือหลอดแลมนะครับ ตัวนี้เป็นหน้า contact หน้าทองขาวนะครับ นี่นะครับ สังเกตจุดข้างบนนะครับเนี่ยนะ จุดนี้นะ จะเป็นสัญลักษณ์ on นะครับ สัญลักษณ์เปิดนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง แบบนี้ให้ดูเลยนะครับ ถ้าใครที่ยังต่อไม่เป็นหรืออยากต่อนะครับแคปรูปไว้นะครับ อันนี้นะครับ แทน หลอดตัวนี้นะ
อยู่ เฉยๆค่ะ
ครับ
แคปรูปไว้ได้เลยนะคะ
ทีนี้ก็ ตัวนี้จะมาต่อแทน ข้างหลังนี้นะครับ ซึ่งจะเอาสายไฟชุดนี้เข้านะครับ เข้า ตัว หม้อแปลงแล้วก็เป็น สวิตช์ปิดเปิดไฟโชว์ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เราก็เอาออกไป การต่อก็คือนี่นะครับ เว้นขากลางไว้นะครับ แค่นี้เอง นี่นะครับ ก็จะมาบอกสำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะครับ ส่วนคนที่ทำเป็นแล้วอาจจะไม่ยากนะครับ ซึ่งไฟฟ้ามันอันตรายนะครับ เราหาข้อมูลก่อนทำเป็นก็ จะได้สบายใจนะครับ เสียบแล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ช่างมี safety อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าช่างก็ อยู่กับไฟมานานนะครับ ถ้ามีสติ ตลอดนี่ก็จะไม่เผลอนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ
ก็ต้องอธิบายเนาะเพราะว่าถ้าอย่างที่ช่างทองทำอันตรายนะคะ แต่ว่าช่างทองมี safety แล้วก็มีสติในการทำงานตลอดเนาะเพราะว่าเมียช่างเคยทำคลิปคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ มียอดดูเยอะ แต่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ติดตามมาตลอดแต่ว่าช่างทองทำคลิปนี้อันตรายมากจะไม่ติดตามช่างทองรู้สึกเสียใจมากๆเลยกับคลิปนั้นเนาะก็คือเป็นการเช็คคาปานะคะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะคลิปนั้นก็ยังไม่เป็นไรถ้าคนคนนั้นนะคะ FC ท่านนั้นมาดูก็ฝากกดติดตามใหม่ได้นะคะโอเคค่ะเป็นการทำให้ดูค่ะเพราะว่างานอันตรายบางอย่างไม่มีใครทำให้ท่านดูหรอกค่ะเนาะแล้วก็ท่านอาจจะไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นน่ะท่านต้องติดตามเมียช่างไว้ค่ะท่านจะได้เห็นในสิ่งที่ท่านไม่เคยเห็นเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะช่างทอง
เดี๋ยวจะต่อให้ดูครับ ต่อเข้าไปด้านหลังเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวช่างทองจะต่อเข้าไปเลยค่ะ
ต่อเข้าไปใช้งานเลยครับ
เมียช่างรีบพูดคิดว่าเสร็จแล้วก็คือเสร็จแล้วแหละวิธีต่อใช่ไหมต่อเหมือนที่ช่างทองต่อแต่คือช่างทองออกมาให้เห็นภาพนะคะแต่เดี๋ยวจะติดตั้งเข้าไปในตู้เลยก็คืออยู่ตำแหน่งนี้นะคะเนาะ
ตัวนี้ก็ให้เราใช้สาย PVC นะครับ ซึ่งเขาจะมีฉนวน2ชั้นนะครับ ซึ่งใน ระยะยาวนะครับ จะเป็น 5 ปี 10 ปีเขาจะไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเราใช้สายเส้นเดียวนะครับ ก็จะอาจจะอันตรายได้นะครับ เส้นเดียวหรือเส้นเล็กๆพวกนี้นะครับ อาจจะอันตรายได้นะก็
ของเดิมเขาเนี่ยใช่ไหมคะแต่อันนี้ช่างทองทำใหม่
แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าก็อยากให้ใช้ ของที่มีตรงสเปค มีคุณภาพมี ซึ่งก็ไม่ได้แพงมากมาย หาได้
หาซื้อได้ค่ะตามร้านวัสดุก่อสร้างฮาร์ดแวร์ทั่วไปเลย
โอเคครับ นี่นะครับ ก็จะใช้สายประมาณอย่างนี้ ผมก็จะเอาไปเสียบด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็
เสียบเหมือนเดิมค่ะ
NL นี่ก็ตามสเปคนี้เลย ตามที่บอกเลย ตัว N นะครับ ตัว N ผมก็จะเสียบไปที่ตำแหน่ง เลข1 นะครับ
ตรงค่ะ
ตัว L ผมก็จะเสียบไปที่ตำแหน่งนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสายหม้อแปลงครับ โอเคนะ ส่วนขั้นตอนการเจาะตัวนี้นะครับ ก็จะใช้หินเจียนะครับ ใช้หินเจียก็จะเจียแนวตรงนี้นะครับ แล้วก็ แนวนอนแบบนี้นะครับ
เพราะว่าของเดิมเขาเป็นวงกลมนะคะ วงกลมเพราะว่านี่คือของเดิมนะนี่นะ
นะครับ
เราก็ใส่สวิตช์เข้าไปใหม่นะคะ
แล้วก็ปรับแต่งนิดนึงนะครับ โอเคนะครับก็จะ สายเดิมยังไม่ดีเท่าสายที่ช่างหามานะ ก็จะบอกไว้นะครับว่าให้ใช้สายรุ่นนี้นะครับ ก็จะมาต่อ สายขดลวดนะครับตัวขดลวดตัวหนึ่งก็จะ ต่อเพื่อไปเข้าสวิตช์นะครับก็ใส่ตรงกลางนะครับ ขาที่สองนะครับ นี่นะครับ ขาที่สองตามนี้เลยนะครับ ขาที่สองก็จะเข้าเป็นมอเตอร์ power อะไรต่างๆนะครับหม้อแปลงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมาต่อรวมกันนะครับ ตัวไหนเป็น N เป็น L ตัวไหนเป็น line ตัวนี้เป็น N นะครับ แต่เวลาเสียบมันสามารถเสียบสลับกันได้อยู่แล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวใส่ปลอกสายแป๊บ ครับก็เดี๋ยวออกมาดูใหม่เลยนะครับตัวนี้เป็นสาย N นะครับก็จะใส่ปลอกสายไว้ข้างในดำๆเป็นสายหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงตู้ชาร์จนะ ทางนี้ก็เป็นไฟเข้ามานะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ไฟเส้นนี้มีหน้าที่แค่ไปเลี้ยงหลอดนะครับหลอดสัญญาณให้มันมีแสงขึ้นนะครับเวลาปิดเปิดนะ ก็เป็นดีนะครับ กีแค่ว่าเขาอยู่แค่นั้นพอ ครับอันเก็บงาน แล้วเก็บนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายลายนะครับสายลายก็ใส่เข้าไปเลย ถ้าเราจะเชื่อมบัตรกีเราพันแบบนี้ได้ครับ ตัดนะครับ โอเคก็เป็นอัน เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะทำการ บีบรัดไว้
นี่ค่ะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยเลยนะคะ
นะครับ ตัวนี้ก็ไปเข้าหม้อแปลงนะครับ ตัวขาที่2นะครับ นะครับ NL ก็ N ก็1นะครับ L ก็3นะครับจำ NL ก็พอนะครับ ส่วนขากลางนี่จะไปเข้าหม้อแปลงนะครับ เส้นนี้นะครับ เข้าที่หม้อแปลงตัวนี้นะ อีกเส้นหนึ่งของหม้อแปลงก็เข้าตรงนี้นะครับ เข้าขานิวตันนะครับ เป็นรวมกันนะครับ พร้อมกัน ซึ่งนิวตันข้างบนนี้ไปรอหลอดเฉยๆนะครับ ตอนนี้เราก็รวมนิวตันไว้เลยนะครับ ขาไฟก็มานี่นะครับ อันนี้ก็ผ่านเข้าฟิวส์นะครับ มีฟิวส์ตัวหนึ่งฟิวส์นี้เป็นขาลายนะครับ ลายออกมาก็ปลั๊ก ส่วนปลั๊กนี้สามารถเสียบสลับ ขาลายขานิวตันได้นะครับ ชุดนี้มันไม่มีวงจร พวกเป็น IC อะไรนะครับ ก็สามารถเสียบสลับได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ลองให้ดูเลย
มาลองใช้สวิตช์ให้ดูเลย แล้วก็ชาร์จแบตลูกหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะมีไฟด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ไฟขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ
ชาร์จแบตลูกหนึ่งนะ
นี่ก็ไฟชาร์จนะ ถ้าปิดเปิดก็ไม่มีอะไรนะครับ
ถ้าปิดแล้วก็จะไม่มีอะไรนะ แต่พอเปิดสวิตช์ ก็คือจะมา test งานที่เราต่อสวิตช์นะคะ
ก็ขึ้นนะครับ
นี่ค่ะ เป็นวิธีต่อที่ ง่ายๆนะคะ ช่างทองบอกว่าง่ายนะคะสำหรับคนที่ต่อไม่เป็นและอยากต่อเป็นดูคลิปนี้เข้าใจเลยค่ะ ดูจบแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆที่ต่อไม่เป็นและก็ไม่เข้าใจอยู่เนาะ ส่วนคนที่เข้าใจแล้วก็ โอเคค่ะ ใครที่ต่อเป็นก็ดีเลยค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็สำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะคะ ดูแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยคือฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เมียช่างลงคลิปทุกวันเลยนะคะ โอเค คลิปนี้ก็มาประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ